สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม Towers รายการ ดูดวงชะตาลัคนา สิบสอง ราศี ดวงชะตาตามวันเกิด ดวง สิบสอง ปีนักษัตรตามหลักเกณฑ์ โหราศาสตร์ไทย ระบบสุริยยา และโหราศาสตร์ไทย ระบบสิทธิวิชามหาเวทดุจดาว คำพยากรณ์ดวงชะตาเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินการวางแผนชีวิตของท่านในทุกๆด้านให้ดีที่สุดและโหราศาสตร์ไทย ระบบสิทธิวิชาพลังเคลื่อนย้ายจักรวาล บูชามหายันวัตถุมงคล ช่วยปรับเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นเป็นมหาและรวย เรียกทรัพย์โชคลาภในทุกๆด้าน ในด้านของการงาน การเงิน ความรัก และผ่าดาวเสริมดวงชะตาเพื่อสุขภาพที่ดีทุกวัน บริการดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ดูฤกษ์ออกรถ ดูฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ ดูฤกษ์เปิดร้านค้า กิจการ ดูฤกษ์แต่งงาน ดูฤกษ์ผ่าคลอด ดูชื่อนามสกุล ดูเลขมงคล ดูบ้านเลขที่ และในช่องรายการนี้จะมีรายการดวงชะตาต่างๆ ดูตามรายละเอียดบนหน้าจอเลยค่ะ ก่อนอื่นได้โปรดช่วยกดไลค์กดแชร์ คลิปกดติดตาม subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับ รายการหมอฤทธิ์ผ่าดาวนะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือนนะครับ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ ซึ่งก็จะมีดวงดาวซึ่งหลายดวงจะมีเกณฑ์การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับ ในเดือนนี้นะ อาจารย์ก็จะมีรายละเอียดนะครับ ให้คุณดูบนหน้าจอนะว่าเออมีดวงดาวอะไรย้ายบ้าง ย้ายช่วงเวลาไหนนะครับนะเออจะได้ไม่ต้องใช้เวลามากนักเออนะก็จะสลับสับเปลี่ยนกับดวงดาวไปนะเออคุณจะได้รู้ว่าย้ายช่วงไหน อาจารย์ก็จะจะได้ไม่ต้องพูดมากนะเออจะได้คลิปจะได้เร็วๆนะเออมีตาดูหูฟังอะนะจุกรู <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตากับอาจารย์โดยละเอียดนะครับคุณก็ติดต่อนะมาตามข้อมูลบนหน้าจอได้เลย นะเออดูดวงชะตาจากวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดนะครับนะไม่ได้นั่งเทียนมโนไม่มีนะเออทำไม่เป็นเพราะโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะนะมันเป็นหลักสถิติ นะครับมันก็คือวิทยาศาสตร์นั่นแหละนะเออเพราะฉะนั้นคุณต้องมีความเข้าใจนะครับเออว่าดวงดาวเป็นอย่างไรย้ายแล้วส่งผลกับชะตาชีวิตอย่างไรบ้างนะครับเพราะดวงดาวทุกดวงเนี่ยมีอิทธิพลต่อดวงชะตาทั้งสิบสองราศีเลยนะครับนะหรือถ้าท่านใดจะสนใจนะครับจะเสริมดวงชะตาบูชามหายานอันศักดิ์สิทธิ์นะครับนะเพื่อเป็นมหารวยเรียกทรัพย์นะครับทั้งสิบสองราศีสามารถติดต่อเช่าบูชาได้นะก็ตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับหรือถ้าใครสนใจที่จะ เสริมดวงชะตาด้านสุขภาพก็มีน้ำสมุนไพรเห็ดหลินจือแดงสกัดตาหลินจริน นะครับช่วยบำรุงร่างกายนะครับเอองั้นก็ติดต่อสอบถามข้อมูลได้นะครับเออเวลาคุณโทรไปคุณบอกว่าติดต่อมาจากช่องรายการหมอฤทธิ์ผ่าดาวนะเออเดี๋ยวเขาก็จะมีส่วนลดอะไรต่างๆก็ว่าไปนะเออแล้วแต่ตามเทศกาลนะครับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะครับถือว่าในเดือนมิถุนายนเนี้ยคุณจะมีความมั่นคงมีความแข็งแกร่งในตัวเองในด้านของการงานคุณมีโอกาสที่จะประสบผลความสำเร็จมีโชคลาภ คุณจะได้รับสิ่งที่ดีของมีค่าหรือเป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางจิตใจก็ได้ของชาวลัคนาราศีมีนนะครับหมายถึงสิ่งที่คุณจะได้รับนะ ในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยนะครับให้ระมัดระวังในเรื่องของการทำอะไรซึ่งตามใจตัวเองมากจนเกินไป นะครับนะ ในด้านของอารมณ์และความรู้สึกเนี่ยมันอาจจะส่งผลในเรื่องของอ่าสุขภาพร่างกายอาจเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายได้นะครับเอ่อต้องระวังไว้นิดนึงนะแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางภัยทางน้ำด้วยนะครับของชาวราศีมีนนิดนึงนะครับในเรื่องของอำนาจและอิทธิพลหรือสิ่งที่มีผลต่อชะตาของคุณในเดือนนี้คุณอาจจะมีความคิดซึ่งอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับให้ดีกว่าเดิมก็ได้อาจเช่นสุขภาพร่างกายคุณอาจจะดูสุขภาพอ้วนเกินไปน้ำหนักมากเกินไปคุณก็อาจจะไปลดหุ่นลดน้ำหนักไปออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์ก็ได้นะครับเออหรือไปปรุงเสริมเติมแต่งให้ตัวเองเนี่ยดูดีทันสมัยเพิ่มมากขึ้นนะเพราะชาวราศีมีนในช่วงนี้น้ำหนักจะขึ้น นะครับจะล่ำซำมีกินมีใช้นะครับเพราะฉะนั้นน้ำหนักก็จะขึ้นเดือนละโลนะเออเพราะฉะนั้นก็ให้มันเต็มที่ไปเลยเป็นกระปุกตั้งไฉนะถือว่าทรัพย์จะมาอย่างเต็มที่ประสบผลความสำเร็จนะครับชาวราศีมีนเนี่ยงานมั่นคงโอ้ยคุณไม่รวยตอนนี้จะไปรวยตอนไหนใช่ไหมถึงแม้ถึงแม้ว่ามีรายจ่ายก็ช่างมัน นะเพราะคุณจ่ายอะไรไปแล้วไปก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องจะได้รับกลับเข้ามาด้วยเช่นกันของชาวราศีมีนนะในด้านของโชคลาภชาวราศีมีนเนี่ยนะครับคุณจะได้อย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันเออในดวงชะตาของคุณในด้านของความมั่นคงเนี่ยคุณมีโอกาสในเรื่องของหลักทรัพย์ถิ่นฐานต่างๆนะพืชสวนไร่นาการเกษตรนะครับผลประโยชน์ผลรายได้ต่างๆเนี่ยนะคุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีจากมิตรนะถือว่าดีมาก นะครับ ให้การดูแลเอาใส่ใจคุณดีนะเออและดวงชะตาคุณในช่วงเดือนนี้คุณอาจจะมีความคิดซึ่งรุนแรงนะครับรวดเร็วเหมือนกับว่ากล้าตัดสินใจนะอย่างฉับพลันเลยในเรื่องของการงานก็ได้นะครับตัดสินใจก็คือลงทุนทำก็คือทำไม่ทำก็คือไม่ทำประมาณนี้ก็ได้นะของชาวลัคนาราศีมีนนะครับส่วนปัญหาและอุปสรรคต่างๆนะครับคือถ้าคุณเนี่ยคุณต้องพยายามสวดมนต์ไหว้พระนิดนึงจะเป็นผลดีกับคุณดวงคุณมาก นะแต่ถ้าคุณไม่สวดมนต์ไม่ทำอะไรเนี่ยมันก็มันก็เปรียบเสมือนปล่อยเวลาให้ผ่านไปไร้ประโยชน์นะพยายามทำบุญเพื่อเสริมดวงชะตาคุณเองนะครับถือว่าเป็นมงคลนะพอมาในวันที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเวลาตีหนึ่งห้าสิบนาทีเนี่ยดาวพุธเสริฐเข้าสู่ในภพสัจชะ นะก็เป็นพินทุบาทด้วยในดวงชะตาคุณนะถือว่าตามเกณฑ์ดวงชะตาในช่วงนี้เนี่ยนะครับคนรักคู่ครองมีเกณฑ์การออกสังคมบ่อยส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นที่รู้จักในสังคมเพิ่มมากขึ้นนะรวมถึงในเรื่องของญาติพี่น้องก็มีเกณฑ์การออกสังคมด้วย นะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมายนะครับอย่างที่บอกเนี่ยให้ระวังในเรื่องของคำพูดนิดนึงนะของชาวลัคนาราศีมีนนะครับพอมาในวันที่ สิบสาม มิถุนายน หกสิบห้า นะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบหกนาทีนะดาวเกตนี้ก็โคจรเข้าสู่ในภพวินาศนะครับให้ระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายนิดนึงเกี่ยวข้องกับการปวดหลังปวดเส้นนะคุณจะเป็นก็ต้องเข้าร้านนวดถูกไหมเออนะในดวงชะตาคุณก็ต้องดูนิดนึงนะครับหรือเจ้าชะตามักจะโดนมรสุมชีวิตอย่างหนักต่างๆนานานะครับแต่เจ้าชะตามักจะเป็นคนที่อดทนต่อเหตุการณ์ร้ายๆต่างๆเหล่านั้นได้อย่างดีเลิศนะมักอาจจะโชคร้ายอยู่บ้าง นะครับมีโรคประจำตัวนะให้ระวังสุขภาพนิดนึงอย่างที่อาจารย์บอกก็คือปวดหลังปวดเส้นเป็นสำคัญนะครับเออเพราะฉะนั้นพยายามสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตาถึงแม้ว่าคุณเจ็บไข้ได้ป่วยคุณจะเจอหมอดีรักษาเพราะดาวพฤหัสบดีทับคุณอยู่นะถ้าดาวพฤหัสบดีคุณไม่เสียเนี่ยนะคุณดีแน่นอนคุณจะเจอหมอดีรักษาเช่นหมอหัวโตแพทย์หญิงจังกึมหรือซุนเขียนประมาณนี้ก็บวกท่านกุงกงซุนเชอะไปอีกคนนึงนะ <laughs> มาพูดถึงดาวต่อมาเลยนะครับก็คือดาวพระอาทิตย์ดาวอาทิตย์จะย้ายราศีในในวันที่สิบห้ามิถุนายนหกสิบห้า เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะครับอาทิตย์นี้โคจรเข้าสู่ในภพพันธุนะชาวราศีมีนนะครับดวงคุณให้ระวังระมัดระวังปัญหาอุปสรรคที่บ้านของคุณหรือญาติพี่น้องโจรอาจจะขึ้นบ้านต้องระมัดระวังไว้นิดนึงในดวงชะตาคุณในช่วงหนึ่งเดือนนี้นะครับเพราะว่าอาริพันธุไงหรือศัตรูใครที่เป็นศัตรูของคุณเนี่ยอาจจะมาที่บ้านของคุณนะนะต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับพอมาเนี่ยคุณแจ้งเจ้าที่ตำรวจเลยนะหรือถ้าไม่อย่างนั้นคุณก็พก เอ็ม สิบหก เล็งไว้เลยมาแล้วถ้ามาแล้วใช่ไหมแจ้งตำรวจเจ้าที่เมเดเมเดวอสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เออนะ <laughs> <laughs> เออนะชาวลัคนาราศีมีนคุณอย่าซีเรียสมากชาวราศีมีนคุณจำไว้คุณต้องอ้วนเขาไว้คุณต้องน้ำหนักคุณต้องเจ้าเนื้อจำไว้คุณต้องเจ้าเนื้อนะ ถ้าคุณอ้วนเจ้าเนื้อเหมือนกระปุกตั้งไฉเนี่ยนะบอกตรงๆเลยคุณจะเป็นมหาเศรษฐีแน่ในช่วงปีสองปีนี้นะครับชาวลัคนาราศีมีนนะอยากเป็นเศรษฐีไหมฉันละสิฉันละสิเออเพราะฉะนั้นนะ <laughs> ดูคุณอ้วนเข้าไว้ดีที่สุดนะมาพูดถึงดาวต่อมาเลยนะครับก็คือดาวพระศุกร์นะดาวศุกร์นี้จะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วในตำแหน่งก็เป็นเกษตรในวันที่สิบเก้ามิถุนายนหกสิบห้าเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีศุกร์นี้เสิร์ชอยู่เข้าภพสัจจะ นะครับแล้วก็เป็นปฐุมเกณฑ์ด้วยเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนคุณจะเป็นที่ยอมรับในสังคมทำอะไรก็จะประสบผลความสำเร็จสมหวังมีโอกาสได้รับข่าวดีในดวงชะตาคุณนะในช่วงนี้สังคมคุณดีนะครับไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรเลยและคุณมีโอกาสได้พบเพื่อนจากต่างถิ่นต่างแดนด้วยนะครับต่างถิ่นต่างแดนไกลนะเออไม่ใช่ไกลผู้ไกลไกลไกลคนนะคนละอย่างนะไกลด้วย <laughs> อันนี้มาพูดถึงดาวต่อมาเลยนะเออเพราะฉะนั้นในดวงชะตาคุณในเรื่องของสังคมก็โอเคนะคุณจะเป็นคนที่ชอบออกสังคมอ่ะนะออกสื่อโซเชียล WhatsApp ไฮไฟ TikTok เอาไปเลยให้เต็มที่ก็ถือว่าเป็นผลดีต่อเจ้าชะตานะครับในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน หกสิบห้า เวลา แปดโมงสิบเจ็ด นาทีนะครับดาวพุธนี้ก็เดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วตำแหน่งก็เป็นเกษตรนะคือดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับดาวพันธุเป็นเกษตรถือว่าบ้านช่องที่อยู่อาศัยคุณจะมีความมั่นคงมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับแล้วก็คนรักคู่ครองของชาวราศีมีนเนี่ยก็ดูแลบ้านช่องเป็นอย่างดีนะเออเพราะฉะนั้นก็ขอแสดงความดีใจกับชาวราศีมีนนะครับทั้งในและต่างประเทศนะอาจารย์มี เอฟ ซี แฟนคลับอยู่ต่างประเทศด้วยนะครับนะทักทายต่างประเทศหน่อยอ่ารวยยัง <laughs> ได้เมียยังต่างชาติเออสมหวังใช่ไหมเออนะโชคดีโชคดีนะเราเอี้ยปอหอเราเอี้ยปอหอนะอันนี้คุยกับ เอฟ ซี ต่างชาตินะเออได้เมียต่างประเทศแล้วคงดีนะ <laughs> รวยประสบผลความสำเร็จดีนะครับมาดาวต่อมาเลยก็คือดาวอังคารดาวอังคารนี้จะย้ายราศีตำแหน่งก็เป็นเกษตรนะครับในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน หกสิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีอังคารเข้าสู่ภพการเงินกระดุมพระเป็นเกษตรหมายถึงคุณจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำครับแต่ชาวราศีมีนจำไว้คุณยังมีดาวมฤตยูอยู่ห้ามคาดหวังเรื่องการเงินถ้าคุณไม่คาดหวังเรื่องเงินเรื่องทองคุณจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำแต่ถ้าคุณคาดหวังมันจะยิ่งห่างไกลพลิกแพงตะแคงเอียงแล้วเอียงอีกนะเออประมาณนี้ในดวงชะตาห้ามคาดหวังเรื่องการเงินนะคุณมีโอกาสได้มากนะครับแล้วก็ในเรื่องของการงานเนี่ยนะประสบผลความสำเร็จดีคุณจะมีเครดิตในเรื่องของการการเงินด้วยของชาวราศีมีนนะเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนเนี่ยดวงโดยรวมเนี่ยการงานคุณดีแน่นอนคุณจะเป็นคนที่ขยันขันแข็งเต็มที่ นะครับงานเยอะเงินก็ดีด้วยนะเพราะฉะนั้นก็วางแผนในเรื่องของการเงินได้ดีเพราะว่าพอได้มาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็มีรายจ่ายรออยู่ด้วยเช่นกันในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะในดวงชะตาในเดือนนี้พระจันทร์ก็จะเพ็ญอย่างเดียวนะครับเพ็ญวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสี่นาที เพนอยู่ที่ภพสู่พระ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนในเดือนนี้คุณจะประสบผลความสำเร็จ มีชื่อเสียงความดีงามความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองที่ดีในดวงชะตา ส่งผลให้เจ้าชะตามีความมั่นคงนะครับ และบุตรบริวารก็จะช่วยเหลือสนับสนุนเจ้าชะตาให้ประสบผลความสำเร็จเป็นอย่างดีด้วยนะครับนะ โอเคอันนี้ครบแล้วของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ก็ขอให้ชาวราศีมีนทุกคนโชคดีนะ ถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์ก็ติดต่อมาได้ หรือถ้าคุณจะอัปเดตเรื่องดวงชะตาติดต่อมาได้เลยนะเออ เอฟ ซี ต่างประเทศ <laughs> ก็ขอให้โชคดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดแชร์คลิป กดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ